หลายต่อหลายคนนะก็ติดตามอยู่ว่าเอ๊ะน้องไมค์เป็นยังไงบ้าง
อืม
หนุ่มไมค์ ภัทรเดชนะคะพูดถึงตอนนี้เดินทางเก่งมาก
เก่งจริง
คือ เอะอะถ้าว่างมีเวลาหน่อยไปเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
แล้วล่าสุดนะเรียกว่าไปพักใจกันไปเที่ยวที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะคะชาร์จแบตชาร์จใจพอกลับมาปุ๊บรับงานต่อทันทีเลย
ค่ะ
น้องไมค์นี่คือแบบไม่ปล่อยให้เวลาว่างใช้ทุกช่วงเวลาให้เป็นประโยชน์นะพอกลับมารับงานนะคะก็ไปร่วมพิธีเปิดงานศิริราชรักษ์สิ่งแวดล้อมจัดขึ้นที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะตรงกับวันสิ่งแวดล้อมพอดีงานนี้น้องไมค์นะร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมสาธิตวิธีการแยกขยะร่วมปลูกต้นไม้ไม้บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นอีกคนนึงนะคะที่เห็นความสำคัญเรื่องของสิ่งแวดล้อมจริงๆถ้าเกิดว่าในกองถ่ายอันนี้ถ้าเกิดว่าใครสังเกตเลยนะน้องไม้เนี่ยพกขวดน้ำ
ค่ะ ใช่
ติดตัวตลอดเลยนะน้องเจี๊ยบ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ขวดน้ำขวดใหญ่ๆนี่แหละเอาไว้เติมน้ำดื่มตลอดแบบนี้ก็เป็นอีก เรียกว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งนะที่ช่วยในการลดการใช้พลาสติกช่วยลดโลกร้อนค่ะ
อันดับแรกต้องบอกก่อนว่าดีใจมากๆที่ได้มางานนี้นะครับเพราะว่าก็เป็นงานสิ่งแวดล้อมที่จัดขึ้นอย่างจริงจังเพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักถึงการใช้สิ่งแวดล้อมเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันใช่อย่างผมก็มีขวดน้ำของตัวเองตลอดเวลา3ลิตรเลยให้ขวดหนึ่งประมาณลิตรหนึ่งก็ประหยัดไปได้ หลายบาทเลยแล้วก็ได้ดูแลสิ่งแวดล้อมด้วย <laughs> ไม่ได้ไปเที่ยว ครับก็มีเที่ยวด้วยนิดนึง ไปดูงานครับพอดี ทำธุรกิจมี partner แล้วเขาไปดูงานที่นู่นก็เลยไปด้วยกันเดี๋ยวเดือนหน้าได้ไปต่างประเทศ นะครับกับนักแสดงช่อง7ด้วยก็ฝากติดตามกันว่าจะเป็นงานอะไร
รอติดตามงานอะไรไปที่ไหนไปกับนักแสดงช่อง 7HD เนี่ยคนไหนเดี๋ยวรอมาอัปเดตกันนะคะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ